ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปเริ่มพิธีการ ในการขอขมาบนเก้าอี้นะคะที่เป็นผู้ปกครองนั่งบนเก้าอี้ นะ ได้หรือยัง
ต้องเดินด้วยนะ
เดินไหม
พร้อมหรือยังคะ
ต้องมีทางเดินด้วย
ไม่มีมั่งไม่มีมัน
นาคินีปิยนุชพร้อมหรือยัง ดอกไม้ยังไม่ได้นาคินีปิยนุชยังไม่ได้ดอกไม้
ดอกไม้นี่ไงนี่ไงคะ
ค่ะมารับไป ถือเราอยู่ทางนี้ค่ะมารับไป
ถ้าเป็นเณรก็
สาธุ พร้อมหรือยังคะ นะคะ เราถือว่าเรารับศีลตอนเช้าไปแล้วเราไม่ต้องรับแล้วนะเรารับศีลไปแล้วนะคะนะ
เห็นชัด
ทุกคนนะคะสวยๆดอกอยู่ในมือนะ พร้อมนะคะ ตอนนี้ทุกคนเลยนะทุกคนเลยนะคะอยู่ในความสงบหรือยังเอ่ยหลับตา ทุกคนหลับตา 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 ทุกคนหลับตาค่ะหลับตา ญาติพี่น้องทุกคนหลับตา หลับตาทุกคนให้อยู่ในความสงบนะคะ ให้พลังแห่งบุญเนี่ยมันบริสุทธิ์จริงๆเนาะนะไม่คุยกันละนะคะทุกคนหลับตานะคะ ทุกคนหลับตาเนาะ ให้ทุกคนเลยนะคะไม่ใช่เฉพาะนาคินีนะทุกคนเลยหลับตานะ ทุกคนหลับตาแล้วน้อมจิตระลึกถึงพ่อแม่ผู้มีพระคุณทุกท่าน ทุกคนเคยมีพ่อมีแม่นะถึงคนที่เป็นพ่อแม่ตอนนี้ก็เคยมีพ่อมีแม่เหมือนกัน เราถือโอกาสนี้ขอขมาไปหมดเลยนะคะ น้อมจิตระลึกถึงพ่อแม่ผู้มีพระคุณทุกท่าน บุคคลที่นั่งอยู่ต่อหน้าเราตอนนี้เนี่ยนะคะเป็นเพียงตัวแทนพ่อแม่ผู้มีพระคุณในทุกภพชาติ อย่าไปยึดมั่นแค่พ่อแม่ในชาตินี้เราเกิดเวียนเกิดเวียนตายมามากเหลือเกิน ฉะนั้นพ่อแม่เรามีมากนะถ้าเราลึกถึงคุณพ่อแม่ผู้มีพระคุณในทุกภพชาติ ระลึกถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ของท่านที่ให้กำเนิดเรามา และที่เราเติบโตมาจนกระทั่งมานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย ท่านย่อมมีส่วนไม่มากก็น้อย นะคะในบุญกุศลวันนี้ครั้งนี้ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า เมื่อพ่อแม่รู้ว่ามีลูกมาเกิดในท้องนะ มหากังวลใหญ่ความกังวลอันยิ่งใหญ่นี่นะได้เกิดขึ้นแล้ว ทั้งพ่อและแม่นะคะต้องคอยระมัดระวังลูกในท้อง ไม่ให้ได้รับอันตราย แม่บางคนที่สุขภาพไม่ดี นะต้องนอนเฉยๆบนเตียงหลายเดือน นะที่จะมีเจอมาด้วยตนเองหลายๆคนต้องนอนอยู่เฉยๆบนเตียงเนี่ยนะ3 เดือน4 เดือน บางคนอาจเห็นว่านอนก็สบาย เราลองนอนเองเถิดนะ นอนแค่เอาแค่วันสองวันนี้นะเราก็แทบตอนเราไม่สบายเนี่ยเราปวดเมื่อยตัวไปหมดแต่นี่3 เดือน หลายเดือน จนกว่าลูกในครรภ์จะแข็งแรง ต้องคอยกังวลตลอด ต้องอุ้มท้องนะหรือของหนักๆเนี่ยอุ้มของหนักๆเนี่ยกว่า10 กิโลกรัมถึง9 เดือน ปวดหลังปวดขา ไม่มีความสบายกายเลยถึง270 วัน จนลูกคลอดออกมา จนลูกคลอดออกมานะด้วยความเจ็บปวดนะ แค่เสียงแอะนิดเดียวของลูกพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ต้องรีบมาดูแลรีบเข้ามาอุ้ม ริ้นไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม ถ้าลูกน้อยนะเป็นคนที่ร้องไห้เลี้ยงยาก พ่อแม่บางคนแทบจะไม่ได้นอนหรือบางคนถึงขั้นเป็นโรคประสาทเป็นหลายคนเป็นเยอะเลยนะคะ เพราะห่วงลูกสงสารลูกไม่อยากให้ลูกได้ทุกข์แม้เพียงน้อยหนึ่ง แล้วตอนที่เราคลอดออกมานั้นเนี่ยนะเราเหมือนคนพิการ ง่อยเปลี้ยเป็นใบ้ ปัญญาอ่อน พ่อแม่ต้องเลี้ยงดูอุ้มไปที่ต่างๆเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวป้อนข้าวป้อนน้ำ สอนให้เราฝึกใช้ร่างกายและให้ได้ความรู้ต่างๆเมื่อโตขึ้นพ่อแม่ก็ยิ่งทุกข์จะให้เรียนที่ไหน ต้องแสวงหาทรัพย์สินเพื่อให้สิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่ท่านจะทำได้ เพื่อเรา ห่วงกังวลว่าเราจะเติบโตเป็นคนดีไหม พยายามพร่ำสอนอะไรถูกอะไรผิดจนถึงตอนนี้ พ่อแม่ก็ยังเป็นห่วงกังวลตลอด คิดถึงแต่ว่าเรายังเป็นลูกเล็กของท่านอยู่ร่ำไป พ่อแม่เป็นพระพรหมของลูกเพราะมีแต่ให้ ให้เมตตาคิดแต่จะให้ลูกมีความสุข คิดแต่จะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับลูก บางครั้งได้อาหารดีๆมาก็ให้ลูกกินก่อน ให้กรุณาคือคิดให้ลูกพ้นทุกข์ลูกจะหิวไม่ได้เลยนะแต่พ่อแม่เนี่ยยอมอดยอมหิว ให้มุทิตา คือยินดีเมื่อลูกมีความสุข แค่ลูกได้รางวัลอะไรเล็กๆน้อยๆนะหรือได้รับคำชมจากคุณครู พ่อแม่ก็ปลื้มปิติดีใจเป็นที่สุด และให้อุเบกขาคือแม้ลูกจะทำอะไรไม่ดี ท่านก็อดทนด้วยความรักที่มีต่อลูก แล้วเราล่ะตอบแทนบุญคุณท่านเพียงใด บางครั้งเราก็ดื้อกับท่าน บางครั้งก็เถียงไม่เชื่อฟัง บางครั้งก็คิดน้อยใจท่าน บางครั้งก็ทำอะไรตึงๆตังๆนะกระแทกใส่ท่าน โดยอาจจะไม่เคยคิดเลยว่าท่านจะเสียใจน้อยใจ ในตัวเราบ้างไหม ตลอดชีวิตที่ผ่านมาเราตอบแทนบุญคุณท่านมากเพียงใด พระพุทธเจ้าตรัสว่า แม้เราจะแบกพ่อแม่ผู้แก่เข้าบนบ่าทั้งสอง และดูแลท่านเป็นอย่างดีเป็นเวลาถึง100 ปี ก็ยังไม่สามารถทดแทนบุญคุณได้หมด เพราะช่วยให้ท่านสบายกายเพียงชาตินี้เท่านั้น ท่านก็อาจจะยังไม่สบายใจ ทุกข์จากการแก่เจ็บป่วยและทุกข์จากการตายทุกข์จากการเกิดไม่รู้จะไปเกิดเป็นอะไร ถ้าต่ำกว่ามนุษย์ก็ยิ่งทุกข์นะแต่การที่สามารถชักนำให้พ่อแม่ผู้มีพระคุณได้เข้าหาธรรมะของพระพุทธเจ้า จึงเป็นการทดแทนบุญคุณได้เพราะจะช่วยให้ท่านมีความสุขทั้งกายและใจในทุกภพชาติ ครั้งนี้เราตัดสินใจมาบรรพชาสามเณรี ขอน้อมจิตยกบุญกุศลทั้งหมดให้พ่อแม่ผู้มีพระคุณในทุกภพชาติ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน จะตั้งใจศึกษาในไตรสิกขา คือศีลสมาธิและปัญญา ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า อย่างเต็มกำลัง ทั้งกายและใจ ขอให้พ่อแม่ผู้มีพระคุณได้ร่วมอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ ขอให้ท่านมีความสุข เหมือนกับที่เรามีความสุขในขณะนี้ และเช่นเดียวกับที่ท่าน ได้เคยให้เรามีความสุขมาโดยตลอด ขอให้ท่านได้มีสุขภาพแข็งแรง ขอให้ท่านได้เข้าถึงพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ดังที่เรากำลังก้าวย่างเข้าตามพระพุทธเจ้าในขณะนี้ ไม่ว่าท่านไปในที่แห่งใด ก็ขอให้ได้รับประโยชน์สุขในทุกภพชาติด้วยเทอญ เอาลืมตาขึ้น นะคะ ลืมตาขึ้นนะ ต่อไปนะคะ นาคินีนะ ก็ น้อมตัวลงนะต่อหน้าผู้ปกครองนะคะ นั่งคุกเข่าได้เป็นดีนะคะแล้วกล่าวตามภิกษุณีนะ เอาสวยเนี่ยนะไปวาง ที่มือของ คือยังไม่ได้ให้นะไปวางแล้วก็วางบนตักท่านสวดง่ายๆเนาะน้อมตัวไปนะคะ แล้วกล่าวตามนะกล่าวตามดังๆให้ท่านได้ยินด้วยใจของเราเลยนะคะ ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
กรรมหน้าติเตียนอันใด
กรรมหน้าติเตียนอันใด
ที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว
ที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว
ต่อคุณพ่อคุณแม่
ต่อคุณพ่อคุณแม่
ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
และผู้เกี่ยวข้อง
และผู้เกี่ยวข้อง
ในทุกภพชาติ
ในทุกภพชาติ
ทั้งที่เจตนา
ทั้งที่เจตนา
และไม่เจตนา
และไม่เจตนา
ทั้งต่อหน้า
ทั้งต่อหน้า
และลับหลัง
และลับหลัง
ทั้งที่นึกได้
ทั้งที่นึกได้
และนึกไม่ได
และนึกไม่ได้
้ ตั้งแต่อดีตชาติ
ตั้งแต่อดีตชาติ
จนถึงปัจจุบันชาตินี้
จนถึงปัจจุบันชาตินี้
ขอคุณพ่อคุณแม่
ขอคุณพ่อคุณแม่
ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ได้โปรดมีเมตตาจิต
ได้โปรดมีเมตตาจิต
คิดยกโทษอโหสิกรรม
คิดยกโทษอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้าด้วย
ให้แก่ข้าพเจ้าด้วย
พ่อแม่ให้ยกโทษอโหสิกรรมไหมถ้ายกโทษก็อโหสิกรรมดังๆเลยค่ะ
ยกโทษ
ยกโทษอโหสิกรรม
โอ้สาธุนะ เพื่อจะได้ไม่เป็นสิ่งขวางกั้น ในการทำความดี และข้าพเจ้าขอสัญญาว่า
ข้าพเจ้าขอสัญญา
จะตั้งใจสำรวมระวัง
จะตั้งใจสำรวม
กายวาจาใจ
กายวาจา
ในการต่อไป สาธุมอบสวยดอกให้กับผู้ปกครองค่ะ แล้วก็กราบหนึ่งครั้งที่ตักไม่แบมือกับมนุษย์นะที่ยังมีชีวิตเรากราบหนึ่งครั้งไม่แบมือนะคะ สาธุสาธุ ไปตัวเองเลยแต่ละคนเลย น่าดีมากนะ บุญกุศลนะที่พ่อแม่หรือว่าพี่หรือใครที่มาบวชนะเราก็จะได้รับบุญกุศลนั้นอย่างเต็มที่นะคะ ขออโหสิกรรมด้วยบอกด้วยขออโหสิกรรมครับขออโหสิกรรมค่ะ
ด้วยใจก็ดี กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำต่อคุณพ่อคุณแม่
นะทีนี้ก็บอกอโหสิกร รมนะคะ
ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลายและผู้เกี่ยวข้องในทุกภพทุกชาติทั้งที่เจตนาและไม่เจตนา ทั้งต่อหน้าและลับหลังในอดีตได้และนึกไม่ได้
เสร็จแล้วนั่งสมาธินั่งพับเพียบได้
ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันนี้คุณพ่อคุณแม่
นะคะ อ้าว ยังไม่เสร็จนะคะ
ผู้มี
นะ
พระคุณทั้งหลายและผู้เกี่ยวข้อง
เป็นโอกาสที่ดีนะพระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญการขอขมา
ข้าพเจ้า
ถ้าเราทำอะไรผิดเราต้องรีบขอโทษ ขอโทษแล้วเราก็สบายใจ คนที่เราไปทำให้เขาเสียใจเขาก็จะได้ ไม่ติดค้างใจนะ ได้เป็นบุญเป็นกุศลกันทุกคนนะคะ
กราบนะ
กราบก็ได้ไม่กราบก็ได้แล้วแต่
กราบที่ตักเลยลูกหลานกราบที่ตักของแม่เลยกอดแม่ได้เลยนะถ้าเป็นสามเณรีนี่กอดไม่ได้แล้วนะคะ ลูกผู้ชายนี่นะกอดแม่ที่เป็นสามเณรีหรือเป็นภิกษุณีไม่ได้แล้วนะคะ เช่นกันนะพ่อก็เหมือนกันนะคะถ้าเราห่มผ้าเหลืองแล้วเนี่ยผู้ชายแตะไม่ได้เลยนะ เราเป็นเพศที่ต้องห้ามสำหรับเพศตรงข้ามเลยนะคะตอนนี้เป็นโอกาสนะกอดได้นะคะกอดได้เลยนะคะกอดได้เลยนะ หลานกอดแม่เลยเพราะเป็นสามเณรีแล้วกอดไม่ได้นะคะ ตลอดชีวิตเนี่ยตอนเราโตขึ้นมาเนี่ยไม่กี่ครั้งที่เรากอดแม่ด้วยความใจรักจริงๆเนี่ยนะ มันแทบจะหายากตอนเด็กๆเนี่ยก็อ้อนแล้วนะเพราะเราเป็นอะไร เป็นง่อยเปี้ยพิการเป็นใบ้ปัญญาอ่อนไงก็ต้องให้แม่ดูแลเนาะพอตอนโตขึ้นมาเนี่ยบางคนแทบไม่สนใจพ่อแม่เลย นะคะ เป็นโอกาสที่ดีเนาะนะเห็นก็เพิ่มปิติไปด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ นาคินีพร้อมหรือยังนาคินีชนิษฐาแหมเป็นซาบซึ้งเนาะดีละดีละให้อโหสิกรรมให้หมดนะ ดีละดีละ นะคะเราจะได้บุญกันเต็มที่อะไรที่มันติดค้างใจนะมีแน่นอนนะครอบครัวกันเนี่ยเดี๋ยวก็กระทบกระทั่งกันนะ ว่ากันอะไรกันเนี่ยนะให้มันล้างให้หมดนะคะให้ไม่ติดค้างใจแล้วพอสามเณรีเนี่ยนะคะมาประพฤติปฏิบัติธรรมก็ให้เราได้นึกอนุโมทนาบุญกับสามเณรีทุกวัน เราจะได้บุญทุกวัน นะคะนะ พร้อมหรือยังคะตอนนี้นาคินีนะก็ ยกมือขึ้นต่อนะ กราบขออนุญาตบรรพชานะพูดตามอเยนะคะ ข้าพเจ้า
ข้าพเจา
ขออ้นุญาตบรรพชา
ขออนุญาตบรรพชา
เป็นสามเณรีนะคะ
เป็นสามเณรีนะคะ
ผู้ปกครองอนุญาตไหมคะ
อนุญ
อนุญาต
อนุญาตก็มอบบริขารให้เลยค่ะ
าต
ให้ผู้ปกครองมอบให้ไม่ใช่เรามอบให้ผู้ปกครองนะ ผู้ปกครองมอบให้เรา นะถือว่าอนุญาตให้เราบวชมอบบริขารให้นาคินี มอบบริขารให้นาคินีเลยค่ะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็หันมาทางพระพุทธเจ้านะกราบพระพร้อมกันเราจะได้ไป ปลงผมนะคะ นะคะกราบพระพร้อมกันเนาะ อัญชลีวันทา อภิวาทพุทธังนมามิ อัญชลีวันทา อภิวาทธัมมังนมามิ อัญชลีวันทา อภิวาทสังฆังนมามิสาธุสาธุสาธุ